ผลิตภัณฑ์ C Biofla วิตามินอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันชื่อดัง ที่ช่วยรักษาอาการไซนัสอักเสบ ริดสีดวงจมูกโดยไม่ต้องผ่าตัด รวมทั้งช่วยป้องกันเชื้อไวรัสลงปอดและทางเดินหายใจ โดยสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัย ภายใต้การผลิตมาตรฐานระดับสากล และล่าสุดขอตอกย้ำคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ด้วยการคว้ารางวัลใหญ่จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย โดยมีคุณอัญญภัคค์เป็นผู้เข้ารับรางวัลธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด BRAND AWARDS COMPANY สองพันยี่สิบสี่ ไปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook C Biofla วิตามินอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกัน
สวัสดีค่ะ จากผลิตภัณฑ์ C Biofla นะคะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ผลิตภัณฑ์ C Biofla นะคะ ได้รับรางวัลธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ ถือได้ว่าเป็นเครื่องการันตีคุณภาพ และก็ความสำเร็จของผลิตภัณฑ์ C Biofla เลยนะคะ ว่าทานแล้วเห็นผลจริงค่ะ จากสารสกัดสมุนไพรไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรานำเข้าจากสามประเทศด้วยกันค่ะ ได้แก่สหรัฐอเมริกา อิตาลี แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งมีการ research นะคะ สารสกัดเฉพาะทางในระดับนานาชาติอีกด้วยค่ะ อย่างขิงกระชายขาวขมิ้นชันค่ะ ดูดซึมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดีกว่ายาทั่วไปถึง สิบ เท่าค่ะ และที่สำคัญของเรานะคะ เป็นวิตามินไม่ใช่ยาค่ะ สามารถทานได้ไม่มีสารตกค้างในร่างกายแน่นอนค่ะ ทานเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดสามวันนะคะ จะรู้สึกโล่งสบาย หายใจได้เต็มปอดเลยค่ะ ก็ช่วยแก้เรื่องภูมิแพ้นะคะ ไซนัสอักเสบริดสีดวงจมูกค่ะ ทานเพียงแค่หนึ่งเม็ดนะคะ สามวันก็จะเห็นผลค่ะ รู้สึกโล่งสบายแล้วก็หายใจได้เต็มปอดเลยค่ะ ก็ทางแบรนด์เองก็จะมีการทำสื่อโฆษณานะคะ แล้วก็จะมีผู้ที่ใช้จริงนะคะ ได้มารับรองการทานให้ด้วยด้วยค่ะ ของเราก็ทำทั้งสื่อออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยค่ะ อยู่มานานถึง ห้า ปีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีทีมหลังบ้านที่ดูแลควบคุมได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการพัฒนาสูตรให้ได้ดียิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ จากที่เห็นผลอยู่แล้วก็จะยิ่งเห็นผลดียิ่งขึ้นค่ะ ก็สามารถติดตามในช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถซื้อกันได้ในราคาโปรโมชั่นขออนุญาตฝากโปรโมชั่นสักนิดนึงนะคะ เนื่องจากเป็นโอกาสพิเศษแบบนี้ค่ะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากทุกท่านในโอกาสพิเศษแบบนี้ด้วยนะคะ จากปกติค่ะกระปุกละ สามร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้มีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ จากปกติราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท จ่ายเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาท ได้ถึง สอง กระปุกค่ะ ไม่พอนะคะ ซื้อ สอง เซตค่ะ จาก เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ